ออยออย
ครับผม
วันนี้เรามาทำอะไรกันออย
อ๋อวันนี้เรามาดักฟาร์มครับผม
ดักฟาร์มนะออยนะได้ข่าวว่าออยโดนยิงแตกไปแล้วไม่ใช่เหรอออย
ภาพประมาทไปหน่อยเมื่อกี้ประมาทไปหน่อย
สรุปนี่ออยมาแจกเขาหรือว่ายังไงหรือว่าเขาเก่งเกินไปหรือว่าเราโดนลุม
น่าจะมาแจกมากกว่ามั้ง
เราจะมาแจก เฮ้ยโอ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 ้ย ยิงอะไรวะ
เกือบแล้วเกือบแตกแล้วมีดีแค่นั้นหลายน้องตามมาฮะ
พี่ฝั่งพี่ฝั่ง
เร็วๆลูกปืนผมจะหมดแล้วเนี่ย อย่าทำตัวเป็นแบบนี้เอาไม่ดีน้องนะ
ไหนวะอยู่ไหนมันอยู่ไหนวะ
เนี่ยต้นไม้ต้นนี้
พี่ไม่เห็นแล้วพี่ไม่เห็นแล้ว
เนี่ย
แตกแตก
แตก
แตก
แตกไหม
แตกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยใครมาฆ่ากูวะ ที่มันมาสองตัวมันเอาเพื่อนมันมา แตกเปล่า
ไม่แตกไม่แตกพี่ไม่แตก
ไม่มันแตกไหม
ไม่แตกไม่แตกมันไม่แตก
อยากเจอ EPS ขาว
ตายแตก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 แล้วแตกแล้วแตกแล้ว
มันแตกใช่ไหม
มันแตกมันแตกไอ้ควาย ควาย
ดาวพี่ โอ้ผมตีไป
เฮ้ยไอ้เหี้ย มีเสียงคนย่องมา
โอ้แตกอยู่ไหน
แตกอยู่ที่เดิมต้นไม้ต้นเดิม
เนี่ยจริงด้วย แม่งเลือดตกตาย
เฮ้ยเฮ้ยไอ้สัตว์ใครฆ่ากู เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหยัดเกม Channel นะฮะวันนี้นะครับเราก็จะมาล่าบอสใหม่กันนะฮะซึ่ง <coughs> ก่อนอื่นเลยนะฮะก็ต้องขอแนะนำนะฮะสมาชิกในการแคสเกมในครั้งนี้นะฮะแล้ววันนี้ครับผมก็อยู่กับพี่คิวเจสันเจมเมอร์นะฮะแล้วก็ต่อเต้ยนะฮะแล้วก็เดอะออยนะฮะ นี่ครับสามคนนี้นะรวมกับผมเป็น4คนนะจะมาช่วยกันฟาร์มบอสใหม่กันนะซึ่งบอสใหม่นี่ครับเป็นครั้งแรกนะที่เราได้มาเผชิญหน้ากับมันก็มาวันนี้เป็นวันแรกนะฮะ เราก็ไม่รู้ว่าวิธีฆ่ามันเนี่ยต้องฆ่าแบบไหนแต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้นะครับคือบอสใหม่ตัวนี้นะฮะมันจะไม่รับ damage จากปืนนะฮะปืนคือจะไม่รับ damage จากอาวุธที่เป็นปืน สิ่งเดียวที่จะฆ่ามันได้นะฮะต้องใช้อาวุธระยะประชิดนะครับแล้วก็ระเบิดนะฮะเท่าที่ผมรู้นะครับผม ซึ่งก่อนอื่นเราจะมาดูบอสใหม่ก่อนผมอยากรู้จริงๆว่ามันเป็นบอสใหม่ตรงไหนนะเอาผมใกล้ๆสิ ไอ้เชี่ยตกใจนี่คือสภาพของบอสใหม่นะฮะขอให้ท่านผู้ชมลองเปรียบเลย เปรียบเปรยดูสิฮะ ไม่มีอะไรแตกต่างจากบอสขาวนะแค่ใส่ big eye ให้ตาแดงก่ำนะฮะเอาตกใจหมด แล้วก็มีลวดลาย
ขาดับ
ดำๆนะฮะ
มันคือฮาคิ
มันเป็นเหมือน เอาง่ายๆคือมันเป็นบอสย้อมแมวอ่ะย้อมแมวอ่ะแบบ
ยำแมว
เหมือนขี้เกียจสร้างแล้วแบบเอาตัว
อุ้ย
เก่ามาใส่สีใหม่อย่างเงี้ย
อุ้ย
อ่ะเริ่มแล้วนะฮะเริ่มแล้วเริ่มมีการปะทะแล้วฮะ อ่ะ
อุ้ย
ขั้นแรกนะฮะเราจะลองโยนระเบิดใส่ดูเฮ้ยพี่คิวไอ้เต้ยออกมา โอเค
อุ้ย
เอาเต็มที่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 
ตาย
เต็มที่เต็มที่เต็มที่เลยเว้ยเต็มที่ระเบิดระเบิดระเบิด
โอ้ยระเบิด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 
ระเบิดระเบิดระเบิดเต็มที่เต็มที่เอ้ยรั่ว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 เฮ้ย
เอามั่งดิเอามั่งดิเอามั่งดิ
รั่วรั่ว รั่ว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 เฮ้ยทำไมไม่สะท้านเลยวะ แทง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 ระเบิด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 
ระเบิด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 
โอ้ยติดพิษโอ้ยติดพิษโอ้ย พี่มีเข้มบ้างไหม
มีเดี๋ยวซื้อให้
ขอโทษนะครับทุกคนผมไม่มีตังค์ ผมไม่มีตังค์ ผมซื้อมาช่วยทุกคนไม่ได้
ขอยาหน่อยขอยา
ไม่มีตังค์แต่มีใจก็พอแล้ว
ขอยาหน่อยใครมียาบ้าง
ยาเหรอแป๊บนึง
ยาหน่อย
ต้องกดซื้อให้อีกแล้ว
บอสเนี่ยคงจะเหมือนกับบอสทุกตัวใช่ไหมคือต้องโจมตีต่อเนื่อง
ใช่ครับผม
อะ
ยา
ระเบิดสองลูกสุดท้ายปึ้ง ปึ้งไม่ตายไม่ตายมึงจะเอายังไงไอ้สัตว์ทำไมมึงไม่ตาย เอาดิเอาดิเอามาเลยเอามาเลย เอามาเลย
โอ้
เอามาเลยเอามาเลย
สลับกันพี่คิว
ระเบิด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 
ระเบิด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 
ระเบิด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 
ระเบิด
สลับกันพี่คิวพี่คิวสลับกันสลับกัน
ซอมบี้ก็มาเว้ย โอ้เกือบตายวิชามืด
เฮ้ยระวัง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  ผมจะอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ ผมจะอยู่ คอยเชียร์อยู่ห่างๆอย่าง
วันนี้เอ็กอันหนึ่ง
โอ
เร็วๆออกมาก่อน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 
้
เลือดเหลือข้อตีนโอ้ยเลือดเหลือข้อตีน มีพี่อันมีเอาไหม
เฮ้ยเฮ้ยเร็วทุกคนผมจะอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆเร็ว
ยาหมด
ปัดขอด้วยขอด้วยขอด้วยเฮ้ยตายแล้ว
เอาดิพี่ป้า เฮ้ย
เฮ้ยดอกอะไรดอกอะไร
คันนี้
อุ้ยคิดสอง
คิด
ไอ้ยา
พี่ต้องก็บอกว่า
เอาละฮะบอสใหม่นะครับก่อนอื่นเลยนะครับต้องบอกจุดกับท่านผู้ชมก่อนครับว่าบอสใหม่อยู่ณจุดนี้ครับหลายคนอาจจะรู้แล้วนะครับผมแล้วก็อีกหลายคนก็อาจจะไม่รู้นะฮะก็เลยต้องบอกจุดก่อนตรงนี้ครับ อยู่ใกล้กับ safe zone ล่างซึ่งชื่อเมืองก็เมืองอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แหมไอ้บอสย้อมแมว ไปซะละ แล้วก่อนอื่นเราก็ต้องขอบอกว่าบอสตัวนี้นะครับผม drop เกิดไม่ใช่ drop เกิด2ชั่วโมงต่อครั้งนะครับหากตายไปแล้วต้องรออีก2ชั่วโมงนะถึงจะเกิดมานะฮะ แหมเมื่อมันตายง่ายปุ๊บเหมือนคลิปมันจะจบเร็วยังไงก็ไม่รู้สินะ
ไปเกียนดีกว่าไหมครับไปเกียนดีกว่าไหมครับ
ไปเกียนใคร
มีหลายคนที่เกียนนั่น
ก็นั่นแหละก็ไปโดก็ถือว่าไปเกียนไงไปไหม
ไป
ไป โอเคครับตอนนี้ก็
มาบ้านครับผม
เอาครับตอนนี้เราก็อยู่เซิร์ฟฟาร์มนะเดี๋ยวเราจะย้ายไปนะ beginner นะครับผมโอเคเจอกันที่ beginner นะครับผม รอเวลาอยู่ทำไร ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยขับรถมาชนกูซะเหรอ
อยู่ไม่ใกล้พี่มันโดนมัน มึงลงทำไม
มีรถผมไหมครับพี่
รถมึงได้ไง
นายนั่นรถเรานะเราเป็นคนเอามา
เอาล่ะนึกว่ารถผมเห็นเมื่อกี้
ไอ้สัตว์ เหี้ย
เดี๋ยวผมชนให้เอาปะ เราครบยังอ่ะ
พี่ผมบินได้ด้วยว่ะ
โอ้สุดยอด
ทำให้แม่งหลุดก่อนเดี๋ยวผมทำให้แม่งหลุดก่อนเฮ้ยมันล็อกรถว่ะ
มันล็อกยังไงวะพี่
เปิดโปนเปิดโปน
เปิดรถรถ
โปผมโป
มาพร้อมยังพร้อมยังมันจะมืดแล้วเนี่ย
โอเคท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็มาอยู่ beginner แล้วนะครับ
นี่พี่เก้หมอกกลางอากาศเท่ว่ะ
บอสที่ beginner เอาไอ้เฮียนี่พูดแทรกกูทั้งนั้นเลย
ปิดเสียงในเกมเลยก็ได้พี่
ปิดไมค์มันพี่
ไม่เป็นไรมันอาจจะเป็นสีสันของเราก็ได้เหมือนมันจะมารอโด้นะพี่อยู่ครับถ้าบอสตายรบกวนใช้ skill ดูดเร็วเอ้าไอ้เหี้ยเอาเร็วเร็วเร็ว
เอา
รอโดรอโดรอโด
เร็วเร็วเร็ว
เร็วแม่งถีบว่ะ
ไอ้เชี่ยโอ้โหตะลุมกันใหญ่ตะลุมกันใหญ่ตะลุมกันใหญ่ ตะลุมกันใหญ่ดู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 
เฮ้ยไม่ทันเลยว่ะ
ไอ้นั่นเอาไปอันหนึ่ง
ผมได้ฟิก
ไอ้นั่นโดไปอันหนึ่ง
ครับก็มาลากันกับภาพพระอาทิตย์ตกดินอันสวยงามนะฮะ พร้อมกับรถของพี่ดอมนะฮะ ก็วันนี้ก็แค่นี้มั้งก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ
ใช่ครับผม
แล้วก็ต้องครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกัน ก็ ง่วงนอนนะง่วงนอน ก็เสียงก็ ล่อแร่เลย ก็สำหรับทุกคนที่เข้ามาดูนะครับผมสำหรับคนเก่าแล้วก็คนใหม่นะก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมสำหรับคนที่เข้ามาดูชอบไม่ชอบมันก็ต้องกดไลค์ไว้ก่อนไม่ใช่กด Subscribe ไว้ก่อนนะ dislike ไม่เอานะ ใครมา dislike นี่กูจะแบนทิ้งให้หมดเลย โอเคครับเราเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าอยากให้ cast เกมอะไรอยากให้ทำอะไรก็เม้นบอกได้นะครับผมบ๊ายบาย
โปรดกระแทกไข่กันด้วยนะครับ
เอากดกระแทกไข่คือยังไงครับ
ไหลกันเยอะ
ๆไหลกันเยอะๆ
ต้องให้เครดิตกับไมเนเน็กนะ
สำหรับ คลิปนี้เนี่ยคนเข้ามาดูนะก็อย่าลืมกระทืบไลค์ให้ถึง2ไลค์ด้วยนะ
2ไลค์เองเหรอ
เอาแค่นั้นเองเหรอ
ก็เป็นกำลัง2ไลค์นี่ก็เป็นพระคุณมากเลย2ไลค์นี่ก็เป็นพระคุณมากนะฮะโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับผม